สาธุ สาธุ พิธีเปิดปากถ้ำ วัดป่าภูฮวกบ้านน้องแพนค่ะ
มาพี่เถอะหนอ
โชคโชคหมันหมานกันค่ะ
มากับพี่เถอะหนอจะพาล่อที่คนว่าจะพา
โชคโชคโชคค่ะ โชคโชคหมันหมานกันค่ะ สาธุ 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 สาธุสาธุ
เอาปูยาเขียนให้แหละเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุสาธุ
เอามาน้องมาพี่จะพาเราไปขี่รถไฟ รถไฟกับเสียงดังชุดชุด เอามนต์นะปูเด้อเอาตัวมันมันตัวเฮงเฮงนะปูเด้อ นั่นละ
ศูนย์หนึ่งเก้าสองห้า
เหยียบไปนะปูเด้อวานแหล้อมไปวานล้อมมันไว้จะให้มันไปใส่ คักแล้วล่ะตัวนี้คักแล้ว เชอะเชอะ อ้าวอนุโมทนาสาธุนำเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
พี่น้องป้องไปทั้งหลายก็ได้
สาธุ
เออเอาอีปูอีญาก็ไดุ้
สาธ สาธุ สาธุ
แต่คือสิดีใจหลายครับมื้อนี้พี่น้อง
ธุ
มวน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  มวน
บ่มวนจะไหนเนาะมื้อนี้ปู่เพิ่นเปิดทรัพย์สินให้ลูกให้หลานคักๆโดนที่มีหนเนาะ
อืม
เออโดนที่มีหนสวดสิมาหาได้
กูบังต้องโดนนี่พวกกูสิได้เนี่ย
แม่ ธุสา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 ธุ
แม่แม่บางแม่บางยก
มวนปานนี้นั่นว่างปูมวนปานนี้ปีหน้าจะมาอีกเด้อ
เออ
ปีหน้าปีหน้า
บ่ฮอดปีหน้า
เอามันใกล้สิสิ้นละแม่ปูมันสิได้มาสามเที่ยพุ่นเด้ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ สามโตตรงมาเฮ็ดอีกเลยบ่เอาไกล สมบัติเอาขึ้นมาหลายปานใดปู
แม่นี่หันมาเนี่ยห
เนี่ยั
นมา
สิเอาออกมาให้หลายปานใดปูจะเอาออกมาให้โดนปานใด ได้สร้างแล้วบ่
สาธุ สาธุค่ะ
อ้าว
ใส่นอไม่ได้เขียนอายกมากกันนะไม่ได้ยกมากกันนะ
ให้เหลือกินเหลือใส่ ให้ได้มาเล็กให้อีหลาน้อยน้ำแน่เอื้อยอีหลาน้อยว่าได้อเนี่ย
ศูนย์หนึ่งเก้า
ซื้อให้ได้
สองห้า วันที่หนึ่งธันวาค่ะ โชคโชคหมันหมานค่ะ
ขอขอเด้อปูเด้อขอให้ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อขอให้อีหลาน้อยได้มีมาเด็กขั้นใหม่เด้อ
น้องเพน มาทำพิธีบวงสรวงเปิดปากถ้ำให้โชคให้
คันเก่ามันขาหักมันบ่ดีมันไปยาก
ลาภพี่น้องล่ะค่ะ ที่บ้านน้องแพน บ้านโนนกกจันซิตี้อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ โชคหมานร่ำรวยน้ำกันค่ะ
เฮงๆมันๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผู้นา
ศูนย์หนึ่ เก้าสองห้า สาธุ สาธุ สาธุเด้อค่ะพี่น้อง สาธุ สาธุ ขอให้โชคมันร่ำรวยนำกันทุกๆคนล่ะค่ะ สาธุสาธุค่ะ
แม่น ฮู้จักว่าบุญ